สามสัญญาณครับบารมีคุณเริ่มตกแล้ว ดูซิว่าคืออะไร อันแรกเลยนะฮะ เมื่อคุณเริ่มรู้สึกว่าไม่แคร์ลูกน้อง ถ้าเกิดให้รางวัลลูกน้อง ก็รู้สึกว่าเออให้รางวัลไปตามนั้นแหละ หรือว่าดูแลลูกน้องไปอย่างนั้นน่ะ คือแบบจะจะขึ้นเงินเดือนไหมไม่อะขี้เกียจอะไรเงี้ยมันมันมันคือการที่คุณน่ะเริ่มไม่แคร์และเริ่มห่างไกลจากลูกน้อง อันนั้นคือสัญญาณแรกเลยครับว่าบารมีคุณเริ่มตกแล้ว เพราะคุณเริ่มแคร์เขาน้อยลง และคุณเริ่มที่จะห่างไกลจากความสัมพันธ์กับลูกน้องคุณ อันนั้นแหละครับบารมีอันที่หนึ่ง อันที่สองเลยก็คือ ถ้าคุณลองดูดี ถ้าลูกน้องคุณเริ่มหมด respect หรือหมดความเคารพของคุณ อาจจะไป เขาเรียกนินทาคุณหรือไปใส่ใน Twitter ว่า เฮ้ย เจ้านายแม่งไม่ดี นี่แหละครับ มีสัญญาณแล้วว่าบารมีคุณเริ่มตกหนักเลย เพราะว่าเขาเริ่มไปนินทาข้างนอกในโซเชียลว่าเฮ้ยเขาไม่เคารพคุณ หรือว่าคุณพูดอะไรเขาก็เถียง หรือเขาไม่ฟังคุณ อันเนี้ย บารมีคุณเริ่มตกอันที่สอง อันที่สามก็คือว่า ถ้าบารมีเริ่มตกแปลว่าคุณอ่ะเริ่มไม่พัฒนาตัวเองในภาวะผู้นำคือคุณก็คิดว่าตัวเองเป็นผู้นำที่ดีแล้วก็อยู่ที่เดิมเป็นเหมือนเดิม อันนั้นเป็นสัญญาณที่เขาเรียกว่าอันตราย เพราะว่าเมื่อคุณไม่หาความรู้เรื่องภาวะผู้นำเพิ่มมากขึ้น ภาวะผู้นำคุณก็อยู่เท่าเดิม สุดท้ายแล้ว เขาเรียกว่าฝาครอบของผู้นำคุณก็อยู่เท่าเดิม งั้นคุณก็จะไม่โตไปอย่างต่อเนื่อง บารมีคุณจะตกอัตโนมัติโดยคุณไม่รู้ตัว นี่คือสามสัญญาณครับ ที่เขาเรียกว่าบารมีเริ่มตกครับ